สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับตลาดหุ้นวันนี้คงมีแนวโน้มไซด์เวย์คล้ายๆเมื่อวานนะครับมีทั้งบวกทั้งลบภายในวันนะฮะแต่ยังมองตลาดยังไม่น่าจะลงหลุดแนวรับที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า ลงไปนะครับ ยังมองเป็นการไซด์เวย์อยู่นะฮะช่วงนี้ ปัจจัยบวกก็เป็นเรื่องของตัว ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เริ่มทรงตัวนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือบอนด์ผลตอบแทนพันธบัตรสิบปี สิบ ปีกับ สามสิบ ปีของสหรัฐก็เริ่มทรงตัวเหมือนกันคือหลังจากที่บอนด์ยิลด์พุ่งมา ทำจุดสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด เดือนนะฮะ ช่วงเริ่มทรงตัวเป็นวันที่สองเช่นเดียวกับค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์เหมือนกันนะครับคาดว่านักลงทุนคงจะเริ่มลังเลเหมือนกันนะฮะ fund flow ที่ไหลกลับเข้าไปสหรัฐพอหุ้นสหรัฐขึ้นไปทำ all time high ก็เริ่มลังเลเหมือนกันว่าเอ๊ะ เศรษฐกิจสหรัฐมันจะดีดีหรือเปล่านะครับเหตุผลที่มองอย่างนั้นเพราะว่าถ้าค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่ามากเกินไปนะครับความสามารถในการแข่งขันมันก็จะเริ่มลดลงเหมือนกันนะฮะเราเห็นว่าในช่วงที่ ยู เอส ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้น นะครับแล้วก็ยูโรอ่อนกับเยนอ่อนยูโรกับเยนอ่อนนี่อ่อนในรอบหนึ่งปีเลยนะครับพอยูโรกับเยนอ่อนตลาดหุ้นของทางยุโรปก็ไม่ค่อยลงเพราะตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยเป็นตลาดที่เอ่อ global fund เขา underweight ตั้งแต่แรกแล้วพอจะมาขายก็ไม่มีอะไรจะขายแล้วเพราะว่ามันขายไปแล้วนะฮะเช่นเดียวกับญี่ปุ่นฮะญี่ปุ่นช่วงที่เงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าก็ลงมาทำ new low ในรอบเกือบเกือบหนึ่งปีตอนนี้ก็ทำ new high ในรอบหนึ่งปีเหมือนกันเพราะว่าเงินเงินเงินเยนกลับมาอ่อนค่านะครับแต่ว่าสกุลเอเชียเป็นสกุลที่ ตลาดเอเชียเป็นตลาดที่ตลาดเอ่อ global fund เนี่ยเดิม underweight ยุโรปแล้วก็มา overweight เอเชียนะครับพอมีปัญหาเรื่องเอ่อ ยู เอส ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าเอเชียอ่อนค่ามันก็เลย fund flow มันก็เลยไหลกลับไหลกลับมากๆก็ที่อยู่ที่ที่เอ่อที่ตลาดหุ้นเอเชียเป็นหลักนะฮะก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเอเชียในช่วงในช่วงที่ผ่านมา underperform ฮะโดยเฉพาะตลาดหุ้นทิพย์นะฮะไม่ว่าจะเป็นไทยแลนด์อินโดฟิลิปปินส์อันนี้ underperform คือลงเร็วและลงเยอะนะฮะส่วนตลาดหุ้นจีนเนี่ยไม่ค่อย underperform มากคือคือลงเหมือนกันแต่ลงในอัตราที่ช้ากว่านะครับเนื่องจากว่าตลาดหุ้นจีนเป็นตลาดที่ราคาหุ้นถูกฮะนะครับแต่ตลาดหุ้น กลุ่มทิพย์นี่ไม่ต้องคิดเลยมันมันอยู่ในโซนแพงนะครับพอโซนแพงความ ความลังเลมันก็น้อยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพของตลาดโดยรวมทั้งหมดนะฮะส่วนตลาดหุ้นอเมริกาตอนนี้ไม่ต้องไปดูหรอกครับดาวโจนส์คืนนี้ขึ้นคืนนี้ลบถ้าลบก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ไปดูอย่างเดียวฮะดูหนึ่ง bond yield bond yield สิบปีสามสิบปีของสหรัฐยังพุ่งขึ้นต่อหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้พอ bond yield ขึ้นมาทำ new high ในรอบสิบเอ็ดเดือนนี่ก็แสดงแปลว่าคนที่เล่นไปซื้อพันธบัตรสหรัฐไว้ในช่วงสิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมา ภาษาฟังง่ายๆคือเจ๊งกระบงนะฮะก็คือขาดทุนนะฮะขาดทุน เพราะนั้น อันนี้มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะฮะคือตอนนี้ถ้า bond yield ทรงเนี่ยแล้วก็ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ทรง สกุล หุ้นเอเชียจะทรงฮะนะครับเพราะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าตลาดเอเชียเปิดมาคง คงบวกบวกลบเล็กน้อยคือไอ้ลบก็ลบไม่เยอะบวกก็บวกไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตลาดหุ้นเราน่าจะเปิดบวกเล็กน้อยนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ ระหว่างเทรดขึ้นไปบวกไปเก้าจุดนะฮะปิดไม่สวยฮะปิดลงมาลบไป หนึ่งจุดแปดแปดสอง แต่ก็ยังดูเป็นแนวโน้ม sideway ยังไม่ได้เป็นแนวโน้มขาลงหรืออะไรนะครับคาดว่าการ sideway คงเป็นไปตลอดสัปดาห์นี้คืออาจจะสัปดาห์นี้เหลืออีก สองวันนะครับเพราะนั้นการ sideway ก็อีกแค่สอง สาม สอง สามวันนะฮะแต่ว่ามองว่า sideway แล้วลงต่อนะครับผมคิดว่าพอไปใกล้ๆช่วงเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยนี่ ตลาดจะเริ่มกังวลใหม่นะครับแล้วก็ตอนนี้ Fed Fund Futures เนี่ย โอกาสในการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมองไปถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะคือมองสูงคือพูดง่ายๆว่าทั้งโลกก็ฟันธงและขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะนั้นช่วงนี้ก็ ตลาดหุ้นเอเชียก็คงวันนี้เอเชียคงทรงนะครับของเราก็คงทรงคงเรียกว่า sideway ออกด้านข้างนะฮะคงเล่นเป็นรายตัวมากกว่านะครับวันนี้ก็ให้แนวรับไว้หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ หนึ่งสี่หกห้า เป็นอันเป็นแนวรับเดียวกับเมื่อวานนะฮะส่วนแนวต้านก็เป็นแนวต้านเดียวกับเมื่อวานนี้หนึ่งสี่แปดห้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์เมื่อวานนี้ขึ้นไปสูงสุดหนึ่งสี่แปดเจ็ดนะครับแล้วก็ลงมาต่ำสุดก็หนึ่งสี่เจ็ดสามนะครับวันนี้ให้แนวรับหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ลบสี่ลบเก้าเป็นแนวรับจำง่ายๆนะฮะ บวกสิบเอ็ดเป็นแนวต้าน นะครับบวกสิบเอ็ดก็คือหนึ่งสี่แปดห้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์นะฮะเรียกว่าขึ้นมาใกล้ๆหนึ่งสี่เก้าศูนย์ขายก่อนครับเพราะว่าโอกาสที่จะขึ้นไปทะลุหนึ่งสี่เก้าห้าเป็นไปค่อนข้างค่อนข้างยากนะครับ สำหรับหุ้น หุ้นเด่นวันนี้นะครับเราไปไปดูดัชนี Baltic Dry Index นะครับซึ่งปรับตัวเพิ่มขึ้นมาตลอดนะครับวันนี้ยังขึ้นต่อ Baltic Dry Index วันนี้ขึ้นมา ทำ New High ในรอบเกือบหนึ่งปีนะครับในขณะที่หุ้นหุ้นกลุ่มเดินเรือตัวที่เราชอบก็มีสองตัวฮะมี ที ที เอ กับ Precious Shipping สองตัวนี้สัญญาณเทคนิคก็เป็นบวกคือเรียกว่า Fundamental ก็รับได้ Technical ก็เป็นบวกสองตัวนี้ก็เลยเชียร์ขึ้นมานะครับ ที ที เอ Precious Shipping อีกตัวหนึ่งฮะ เค ซี อี ตัวนี้ก็ต้องอิงตามเทคนิคเป็นหลักนะครับเพราะว่าตัว เค ซี อี จะคล้ายๆ Berry Jucker นะฮะก็คือมีการเข้าเข้าสู่การคำนวณ เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับซึ่งจะ execute วันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้นะฮะอีกตัวหนึ่งตัวนี้ ดูเหมือนดูดูจากกราฟอย่างเดียว Fundamental ตอบไม่ได้นะครับนุสาฮะนุสาสิรินะครับตัวนี้แรงซื้อค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็เป็นหุ้นที่ ในยามที่ตลาดไม่มีอะไรจะเล่นก็จะเล่นหุ้นหุ้นประหลาดนี่แหละครับเพราะนั้นใครชอบหุ้นประหลาดก็ดูนุสาใครชอบหุ้นที่มี Fundamental หน่อยก็ดู ที ที เอ กับ Precious Shipping นะฮะ สำหรับราคาน้ำมันวันนี้ บวกไปเล็กน้อยฮะบวกไปเล็กน้อยนะครับน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ บวกไปประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ เซนต์นะครับเช้านี้ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ สี่สิบหก นะฮะแนวต้านอยู่ สี่สิบเจ็ด เบรนท์อยู่ สี่สิบ สี่สิบหกจุดห้า แนวต้านอยู่ สี่สิบเจ็ด ถึง สี่สิบแปด นะครับเพราะฉะนั้นตอนตอนนี้ ดับเบิลยู ที ไอ กับ Brent ก็อีกอีกสักหนึ่งเหรียญก็จะชนแนวต้านนะฮะยังมองขึ้นเพื่อลงสำหรับตัวตัวนี้นะครับส่วนราคาทองคำทรงตัวฮะลบไปแค่หนึ่งเหรียญแล้วก็ถือว่าเท่าเดิมแล้วกันนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด นะฮะแล้วก็แนวรับยังอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ถ้วนแนวต้านอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันกลางๆฮะก็ไม่ต้องทำอะไรครับสำหรับ วันนี้เงินบาททรงตัวเหมือนกันใกล้เคียงกับเมื่อวานเลย สามสิบห้าจุดสี่สาม บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์นะครับตัว เซ็ต ห้าสิบ วันนี้ก็คงจะ sideway นะครับเมื่อวานนี้ลบไป สอง จุดนะอยู่ที่ เก้าหนึ่งเจ็ด แนวรับวันนี้ เก้าหนึ่งสาม นะครับแล้วก็แนวต้าน เก้าสองหก นะฮะ เก้าหนึ่งสาม ก็ลบ สี่ จุด เก้าสองหก ก็บวก เก้า จุด เนื่องจากเมื่อวานนี้ระหว่างเทรดขึ้นไปถึง เก้าสองแปด นะครับสำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ นะฮะ แล้วก็ช่วงนี้คงต้องเล่นสั้นๆไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดตลาดขึ้นมาใกล้ๆ เก้าสามศูนย์ ถึง เก้าสามสี่ อันนั้นค่อยหาจังหวะ Open Short นะครับตอนนี้มันอยู่ในโซนข้างล่างฮะก็เลยไม่กล้าแนะนำให้ Open Short นะครับยกเว้นอย่างเดียวคือ เซ็ต ห้าสิบ ลงมาทำ New Low ต่ำกว่านะฮะต่ำกว่า เก้า เก้าศูนย์แปด ซึ่งผมคิดว่าวันนี้คงไม่เกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพของเซตในช่วงนี้นะฮะส่วนหุ้นที่ลงมาแรงๆนะครับคือหุ้นเมื่อกี้จะเป็นหุ้นที่สัญญาเทคนิคดีสัญญาเทคนิคดีคือหุ้นที่มักจะขึ้นทำทำ new high ในรอบอาจจะหนึ่งเดือนสองเดือนก็ว่าไปนะครับแต่หุ้นที่ดูดูแข็งๆแล้วก็ ลงมาหนักๆก็จะเป็น Advance นะฮะ Advance เนี่ย ผมก็ดูแล้ว ถ้าดูจากกราฟเนี่ยมันอย่างกราฟไม่ค่อยสวยแต่ถ้าดู Fundamental ด้วยนะฮะผมคิดว่าเมื่อวานนี้ลงมาปิดหนึ่งสี่สี่ผมคิดว่าแนวรับอยู่แถวประมาณหนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่สามทยอยซื้อครับทยอยซื้อสะสมนะฮะ Advance นะครับแต่ตัวที่ดูแข็งก็มีมี True มีไทยอินเตอร์นะครับที่ดูมีแรงซื้อกลับเข้ามาดีๆนะฮะ ส่วนส่วนพวกปูนใหญ่กับ เอ โอ ที พวกนี้ Fundamental ดีแต่กราฟเหมือนกันเลยคือกราฟไม่ดี นะฮะอันนี้ตอนนี้มันสวนกันอยู่นะฮะปูนใหญ่เมื่อวานนี้ลบไปสี่บาทนะครับ เอ โอ ที ก็ปรับตัวลงมาห้าบาทสองตัวนี้กราฟคล้ายๆกันนะฮะคือ Fundamental ดีแต่กราฟไม่สวยนะครับส่วนอันอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ ดี แท็ก ก็จะมีข่าว True ก็ปฏิเสธการ Take Over เมื่อวานนี้ก็ลงไปเจ็ดสิบห้าตังค์อยู่ สามสิบสี่จุดห้า นะครับแนวรับวันนี้ สามสิบสามจุดห้า แนวต้าน สามสิบหก ก็ wait and see ไปก่อนนะฮะดูจนภาพมันชัดๆแล้วค่อยเล่นบางตัวภาพมันไม่ค่อยชัดหรืออย่าง K-Bank เอส ซี บี เมื่อวานนี้ก็ลงไปอย่างละบาทห้าสิบภาพก็ไม่ค่อยชัดนะครับตั้งที่ตัว เอส ซี บี มีการประกาศเข้า เอ็ม เอส ซี ไอ นะฮะสรุปแล้ววันนี้ คิดว่าถ้าเกิดจะซื้อเพื่อการลงทุนอาจจะดู เอ โอ ที นะครับ Advance หรือ Wait and See นะครับมันมี สอง กรณีวิธีเล่นนะฮะบางคนพอร์ตใหญ่ก็อาจจะทยอยซื้อเลยบางคนพอร์ตเล็กก็อาจจะ Wait and See ก่อนนะครับเพราะว่าซื้อไปแล้วเดี๋ยวตังค์หมดนะฮะ สวัสดีครับ